วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต ผ่านแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กับการบูรณาการการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองมหาสารคาม โดยใช้รูปแบบอีสานโมเดล นายลิขิต กาลีพล ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสำโรงหัวนาโนนจันทร์หอม พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร จังหวัดมหาสารคาม เป็นศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2408
สารคามคำเมืองตักกาศิลานอสอยดอกหมากไล่ทอแต่โบราณเดิมเขา
จังหวัดมหาสารคาม มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน มีแหล่งโบราณที่สำคัญ เช่น พระธาตุนาดูน กู่สันตรัตน์ วนอุทยานโกสัมพี สะดืออีสาน เป็นต้น ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญที่ควรแก่การศึกษา และอนุรักษ์ไว้ให้แก่คนรุ่นหลัง จากเหตุผลข้างต้น ข้าพเจ้าจึงได้นำเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต และสถานที่สำคัญ มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้อีสานโมเดล ในการจัดการเรียนรู้บูรณาการการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาไปดูการจัดกิจกรรมวิชาภาษาไทยของคุณครูลิขิตกาลีพล
เป็นการจัดการเรียนรู้บูรณาการกับประวัติศาสตร์และเมืองมหาสารคาม
โดยใช้รูปแบบอีสานโมเดล ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะไหนค่ะ
พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์
จังหวัดมหาสารคาม
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ได้หัวข้ออะไรเอ่ย
ประวัติท้าวมหาชัย แล้วเพื่อนได้ความรู้เกี่ยวกับอะไรคะ คือเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดมหาสารคาม
ได้หัวข้ออะไรเอ่ย
พิธีกรรมบุญเบิกฟ้า แล้วได้ความรู้อะไรบ้าง
บุญเบิกฟ้าจัดขึ้นเมื่อเดือน 3ของทุกปี
โอ้ ได้หัวข้ออะไรเอ่ย
การก่อตั้งเมืองมหาสารคาม
แล้วได้ความรู้อะไรบ้าง
เมืองมหาสารคามก่อตั้งเมื่อปี 2408
ว้าวเพื่อนได้หัวข้ออะไรเอ่ย
พระธาตุนาดูนค่ะ และได้ความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ตั้งอยู่ที่ตำบลนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเยี่ยมชมสะดืออีสานกันนะคะ
สะดืออีสานเป็นจุดศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ตั้งอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สะดืออีสานตั้งอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นแหล่งธรรมชาติขนาดใหญ่ มีเนื้อที่ประมาณ 2,700 ไร่ และมีศูนย์กลางทางภูมิศาสตร์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือบริเวณใกล้บึงกุย
วันนี้เราก็ได้มาเห็นสะดืออีสานตั้งอยู่ที่ไหนคะพี่ไผ่
ตั้งอยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนั่นเอง
เราจะไปชมสถานที่อื่นกันเลย ไงบ้างคะวนอุทยานโกสัมพี
เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากครับ
สำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปบทเรียนหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้ในสถานที่จริงมาแล้ว
เราก็จะนำความรู้ไปทำงานกลุ่ม
ไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากที่นักเรียนได้ลงพื้นที่ เรียนรู้จากสถานที่จริงที่นักเรียนสนใจ นักเรียนได้นำความรู้มาสร้างองค์ความรู้โดยกระบวนการกลุ่ม
ไปดูการนำเสนอของแต่ละกลุ่มกันเลยค่ะ
นักเรียนแต่ละกลุ่มมีการนำเสนอองค์ความรู้ และเล่าถึงความประทับใจที่ได้จากการไปศึกษาพื้นที่จริง
ที่ได้เรียนกับคุณลิขิต กาลีพลนะคะ ก็รู้สึกว่าสนุกค่ะ ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับสะดืออีสานค่ะ ได้รู้การก่อตั้งของสะดืออีสาน
ที่ได้เรียนกับคุณครูลิขิต หนูก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการก่อตั้งเมืองมหาสารคาม คุณครูสอนสนุกมากค่ะ
หลังจากที่ได้เรียนเรื่องพระธาตุนาดูนกับคุณครูลิขิตไปแล้ว หนูรู้สึกว่าหนูได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูอยากลองไปเที่ยวพระธาตุนาดูนดู
เชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนสารคามให้ฮักแพงกันไว้ อย่าสุไลลืมรากเหง้าเดิมเขาเก่าหลัง พ่อแม่เฮาต้านสั่งโอวาททั้งท่องแท้เด้อท้าวบ่าวนาง
สารคามคำเมืองตักกาศิลานอ สร้อยดอกหมากลาย